สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสปปลาวนำเด้อค่ะ มาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ เจตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ จะเป็นของล๊อคเทียนทะเลเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้าเต็มๆเนาะค่ะ ล๊อคเทียนทะเลเนาะ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นล๊อคเทียนทะเลค่ะ ลาวพัฒนา วันที่เจ็ดค่ะ มีผู้ใดตามของล๊อคเทียนทะเลบ่ค่ะ เพิ่นเข้าไปล่างแปดหนึ่งเนาะค่ะ เข้าไปล่างแปดหนึ่งแบบบ่ได้กลับเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้กลับเลย เข้าไปเต็มๆเลย ล๊อคเทียนทะเล มีผู้ใดโชคดีนำล๊อคเทียนทะเลบ่ค่ะ มีไผตามบ่ มีไผได้บ่คอมเมนต์มาในเด้อถ้าได้ก็ดีใจนำค่ะดีใจนำเนาะ ถ้ามีไผตาม มีแบบว่า เอฟ ซี มีล๊อคเทียนทะเลอยู่ในหัวใจเนาะ อยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นจะก็เลือกเอาบรรดาเซียนๆเนาะค่ะ แม่นบ่เฮามักของไผเฮาเล็งของไผผู้ใดเข้าเนาะค่ะ ผู้ใดเข้าดูผู้ใดหลุดชอบแนวทางของไผเนาะเฮาก็เลือกเอาพิจารณาเอามาเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะ แม่นบ่พี่น้องถ้าเฮาชอบเนาะถ้าเฮาชอบก็จะเป็นแบบนั้นเบิ่งหลายๆเนาะสนใจก็แคปหน้าจอแม่นบ่แล้วก็จะมีเซียนในหัวใจในดวงใจของแต่ละคนก็เอาที่ชอบเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะแม่นบ่แปดหนึ่งแบบเต็มๆล๊อคเทียนทะเลค่ะ เอฟ ซี ว่าจังใดไปต่อกับล๊อคเทียนทะเลค่ะ วันที่เก้าเนาะวันที่เก้าเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ไปต่อ วิ่งรูดสองกับแปดค่ะ แต่เพิ่นเน้นแปดเนาะวงกลมตัวเดียวสองตัวหกหางสองห้าสองหกสองเจ็ดแปดห้าแปดสี่แปดสามเบิ้ลสองสองแปดแปดค่ะสามตัวสองหางสองแปดห้าสองแปดหกสองแปดสี่วันที่เก้าเมษาหกแปดค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดโตเบิ้ลเบิ้ลกับโตวิ่งรูดเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดเพิ่นก็จะมีอยู่เนาะแล้วก็ ผู้ที่เพิ่นชอบเบิ้ลก็มีเนาะค่ะพี่น้อง มักมักไปก็เทื่อก็บ่คือกันเนาะ เพิ่นอาจจะเน้นเจาะไปคนละตัวละแบบแม่นบ่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ถ้าเฮาชอบเฮาก็พิจารณาเอาเลือกเอา สี่หางค่ะที่เพิ่นเน้นสองห้าแปดห้า สองเจ็ด แปดสามค่ะ สองแปดห้าสองแปดสี่ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะที่วงกลมไว้เนาะค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณล๊อคเทียนทะเลค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยรวยเนาะช่องน้อยๆที่แต่ กำลังใจหลายค่ะได้รับกำลังแรงใจหลายอยู่ ดีใจพี่น้องป้องไปที่เขามารับชมที่เขามากดติดตามเนาะค่ะมากดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับล๊อคเทียนทะเลเนาะ แคปหน้าจอ ไปต่อกับ ล็อก เลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรเพิ่นก็ เข้าตัวกลับเนาะค่ะเลขออกแปดหนึ่งของเพิ่นเข้าหนึ่งแปดเนาะ เลขจับคู่เพิ่นเข้าหนึ่งแปด เลขล่างแปดหนึ่งค่ะวันที่เจ็ดลาวพัฒนาของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ มีไผใดไผมานน้ำเลขล็อกอุดรบ่ค่ะ เอฟ ซี มีไผตามล็อกอุดรบ่ วิ่งโลดก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็โตเบิ้ลเนาะ มาดีเด้โตเบิ้ลของลาวพัฒนาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอาไปต่อค่ะเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นล็อก อุดรเนาะค่ะเลขล็อกอุดรโตใหม่ของเพิ่นค่ะ วันที่เก้า วิ่งรูดเพิ่นให้มาแล้วค่ะห้ากับสอง เน้นเจาะเลยห้ากับสองวิ่งรูด สองตัวหกหาง ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด สองห้าสองสี่สองสามค่ะ เบิ้ลก็ห้าห้ากับสองสองเนาะ สามตัว เน้นเจาะ สองห้า สองห้าหก ห้าสองสี่สองห้าเจ็ด วันที่เก้าเมษาค่ะ ไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะ เน้นเจาะที่ห้าหกสองห้าห้าเจ็ด สองสี่ค่ะ สองห้าหกสองห้าสองสี่ แต่เพิ่นเน้นเจาะสองห้าเจ็ดเนาะค่ะเน้นสองหางนี่เนาะเอาที่ชอบค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับ เลขล็อกอุดรเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะ พิจารณาเอาไปต่อกัน ชอบกระจัดเนาะชอบของผู้ใดก็ไปต่อค่ะ ชอบของใครจัดไปเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกับ เจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงเพิ่นก็หลุดไปสองตัวหลุดเข้าตัวหนึ่งบนล่าง บนล่าง หนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ จับคู่บ่มี ไม่เดินเนาะค่ะ บ่ยางบ่เดินเจ๊ปากแดงได้หนึ่งตัวเดียวบนล่างเนาะ สายวิ่งรูดจะคืออยู่พี่น้องเนาะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมา เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ของเพิ่นเขาวิ่งรูดเขาตัวเดียวเขาหนึ่งค่ะแต่ว่าหนึ่งกะทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปไหมค่ะไปต่อเนาะ ไปต่อ ของเจ๊ปากแดงค่ะวันที่เก้า วิ่งรูดเพิ่นกับแปดกับสามค่ะ แปดกับสาม สองตัวหกหางแปดสามแปดสี่แปดห้า สามห้าสามสี่สามสามค่ะเบิ้ลก็จะแปดแปดสามสามเนาะ สามตัว สามหางแปดสามแปดแปดสามสี่ สามแปดห้าค่ะ ไปจะไปต่อกับเจ๊ปากแดง แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะ พิจารณาเอาถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะขัดกะผ่านไปบ่ว่ากันพี่น้องเอาที่เฮาชอบเนาะ เน้นเจาะเพิ่นแปดสาม สามสี่ แปดห้าค่ะ สามตัวแปดสามแปด แปดสามสี่ค่ะสองหางค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เจ๊ปากแดง ไปจะไปต่อกับของเพิ่น ก็แคปหน้าจอเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ แคปหน้าจอ ไปต่อกับ เจ๊ปากแดง ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของชอชัยชาญเนาะค่ะ ชอชัยชาญเพิ่นเข้าไป บนแต่เป็นตัวที่ หวยออกห้าห้าเก้าเนาะค่ะของเพิ่นเป็นเก้าห้าเนาะค่ะ ก็ถือว่าเขาบ่หลุดก็ดีอยู่เนาะค่ะ ก็ดีอยู่บ่หลุด ถึงว่าจะบ่แม่นตัวตรงเนาะ ถึงว่าจะบ่เป๊ะก็ถือว่า ดีอยู่ เลขเพิ่นเดินอยู่ค่ะ ชอชัยชาญลาวพัฒนาวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถือว่าเดิน ไปเป็น เอฟ ซี ของชอชัยชาญค่ะ ก็เตรียมแคปหน้าจอโตใหม่ของเพิ่นเด้อค่ะ โตเก้าห้าเลขออกห้าเก้าเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเข้าโตเดียวเพิ่นมีเก้าเนาะค่ะ วิ่งรูดเป็นวิ่งรูดเป็นสองเก้าเนาะ เป็นสองเก้า เอาชอชัยชาญมาแล้วค่ะ วันที่เก้า มาแล้ว วิ่งเจ็ด กับสี่ค่ะ สองตัวหกหางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าค่ะ เบิ้ลก็จะเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่ สามตัวสามหางสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสองเจ็ดสี่หก วันที่เก้าค่ะ เน้นเจาะ สายวิ่งรูดอย่าลืมเด้อค่ะ ผู้มักวิ่งรูดเนาะเจ็ดกับสี่ สี่หางค่ะสองตัวเพิ่นเน้นเจาะเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หก สามเจ็ดค่ะ สองหางเลขสามตัว สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่หกแนวทางของชอชัยชาญตามต่อค่ะลาวพัฒนาวันที่เก้าเนาะสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณชอชัยชาญเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีเด้อค่ะ โชคดีในวันที่เก้าเนาะสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งใจทั้งกายทุกวันเนาะค่ะสุขสุขภาพมาก่อนเสมอเด้อค่ะ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยเดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ